สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการเชียงราย ยูไนเต็ดทีวีปีสาม และแน่นอนว่านะคะเดือนนี้ก็ใกล้ถึงเดือนแห่งความรักนั่นก็คือเดือนกุมภาพันธ์นั่นเอง เราก็อยากจะส่งต่อความรักนะคะ ให้กับพลพรรคชาวกวางซงกันทุกคนค่ะ สำหรับวันวาเลนไทน์ปีนี้นะคะ อย่าลืมหาของขวัญเก๋ๆให้กับคนที่คุณรักไอติมเชื่อว่านะคะของขวัญที่มาจากใจ เชื่อได้เลยว่าคนรับก็คงจะมีความสุขแน่ๆเลยค่ะ สำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าช่วงวาเลนไทน์นี้จะเอาอะไรให้คนที่คุณรัก เดี๋ยวเบรกหน้ากลับมาดูกันค่ะว่าแต่ว่าวันนี้ไม่รู้ว่าพี่โจโจ้กับพี่กาโน่เขาจะมีอะไรมาฝากเพื่อนๆในช่วงกวางมองเกมไอ้ยะ รวมถึงการวิเคราะห์ดวงกับหมอกันต์ปั่นดวง อยากจะรู้ต้องคอยติดตามช่วงต่อไปค่ะ
กวางมองเกม
ไอ้ยะไอ้ยะ
กวางมองเกม
ไอ้ยะไอ้ยะ
วันนี้เราจะมาเล่าข่าว มีข่าวกี่ข่าวจ๊ะ
วัน สามข่าว
เริ่มต้นกันที่ข่าวแรก ได้ข่าวว่ามีตัวผู้เล่นใหม่ มาร่วมในทีมของเรา มีอยู่ทั้งหมดหกคน
ใครบ้างจ๊ะ
คนแรกสุภชัยคมศิลป์
ยะยะ
คนที่สองสรันพรมแก้ว
มาจากไหนอะ
สองคนเข้ามาจากบางกอก
การ์ด เอฟ ซี
อีกคนแล้วก็มาจากไหนจ๊ะ อีกคนแล้วก็มาจากไหนท่านจะบอก
ให้พัทยายูไนเต็ด
ปฏิพลเพชรวิเศษ ปฏิพลเพชรวิเศษ
ใครอยากอัปเดตเชิญได้นะจ๊ะ
ยังไม่หมดเท่านี้นะจ๊ะเพราะว่ามีอีกคนหนึ่งเข้ามา
อ่าฮะ
อยากรู้ไหมล่ะว่า
ใคร
เขาคือ
ใคร
ใคร ชื่อธีรวัฒน์ปิ่นประดับอ่ะ
อ่าฮะ
ชื่อธีรวัฒน์ปิ่นประดับคนนี้นะจ๊ะ
จ้ะ
มาจากกระบี่
เอฟ ซี
อีกคนหนึ่งนั้นก็มีจากขอนแก่น เอฟ ซี ชื่อกฤษดาเหมวิพัฒน์กฤษดาเหมวิพัฒน์
เฮม
คนสุดท้ายที่จะบอก
อ่าฮะ
คนสุดท้ายที่จะบอกงวดนี้ไม่มีหลอกพูดจริงๆนะ
อือฮึ อือฮึ
คนนี้ชื่อพี่สัมพันธ์
อ่าฮะ
คนนี้ชื่อพี่สัมพันธ์ นามสกุลนั้นดำสุข ดำสุข
ดำสุดดำสุดดำ
ดำสุข
เขามาจากไหนล่ะพี่เอ๋ย
เขามาจากราชนาวีคนนี้เขามีดีกรีรองเท้า ไปกันต่อที่ข่าวต่อไปอ่ะไปกันต่อที่ข่าวต่อไป
ไปกันต่อที่ข่าวต่อไปข่าวที่สองใช่ไหมของผมใช่ป่ะ จ้ะ ข่าวที่สองวันที่ยี่สิบเจ็ด ข่าวที่สองวันที่ยี่สิบเจ็ดอา
ไม่ใช่ยี่สิบเอ็ดใช่ไหม
ฮะ ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดมกราคมยี่สิบเจ็ด อย่าลืมกับงานระดมทุน
ฮะ
อย่าลืมกับงานระดมทุนเราจะเอาเงินมาถมทุนทำทีมเพื่อแชมป์ไทยลีก
มี
ปีสอง นะไปไหมไปไหมไปไหม
ไปก็ไป
โอเคโอเคที่สนามยูไนเต็ดสเตเดียม ของเรา
ข่าวสุดท้ายท้ายสุดในวันนี้ก็แสดงความยินดีกับพี่ๆนักบอล
จ้า
ที่เขาติดทีมชาติไทยชุดคิงครับ
อ่า
ที่เขาติดทีมชาติไทยชุดคิงครับผมแล้วนั้นนับได้อยู่สามคน
สามคนที่ว่ามามีใคร สามคนที่ว่ามามีใครพี่แถลงไขให้ชาวบอลแฟนบอลได้รู้
คนแรกเจษฎาจิตสวัสดิ์คนที่สองนั้นชัดบอยสุภชัยคมศิลป์คนที่สามบอยวสันต์นาทสันถ้าอยากจะมันพรุ่งนี้อย่าลืมเชียร์นะ
ยี่สิบหก เชียร์ไป เชียร์สุดใจ ไทยแลนด์
ไม่เข้าใจครับคุณผู้ชมครับครับจะลำบากกันทำไมวะเนี่ย
เพื่ออรรถรสในการฟังนะฮะและก็ในการชมที่เพิ่มมากขึ้นนะจ๊ะ
สัปดาห์หน้าไม่เอาแล้วนะ วันนี้เราจะกลับมาเช็คดวงกันหน่อยนะครับว่าเชียงรายยูไนเต็ดกว่างโซ้งมหาภัยของเราเนี่ยเกณฑ์ดวงจะเป็นอย่างไรบ้างปรบมือต้อนรับหมอกันปันดวง
พบกันปะด้วย สวัสดีครับหมอสวัสดีครับโอ้โห
โอ้สวัสดีครับคุณหมอครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหวันนี้มาเต็มยศอุ้ย
หมอทำอะไรอะ
อ้าว
นี่หมอทำอะไรครับเนี่ย
ตั้งแชร์
โอ้โห งั้นผมขออนุญาตเก็บแชร์
อ่า
เดี๋ยวผมล้มแชร์เลยพี่เอ้ย
ได้รับเกียรติกับหมอกันปั่นดวงเหมือนเช่นเคยนะครับ
แน่นอนครับ
วันนี้จะชวนหมอกันครับมาเช็คดวงกันหน่อยครับว่าเชียงรายยูไนเต็ดของเราเนี่ยนะครับสโมสรที่เรียกได้ว่าทำผลงานดีเมื่อเมื่อปีที่แล้ว
ใช่แล้วครับ
ปีนี้ครับจะมีเกณฑ์ดวงเป็นอย่างไรบ้างครับหมอกันครับ
ก่อนอื่นเลยผมต้องถามก่อนว่าวันเดือนปีเกิดของสโมสรนะฮะตรงกับวันที่เท่าไหร่เดือนไหนครับ
วันที่เก้าครับ
มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสองครับผม
สองครับ
โอ้โหเรน้ำหมอตโมโตเดมาเกกูเดมาไกกูเดมาโกเกเดมาไกกูเดมาไกกู
ว้าย อุ้ยหัวห้าสิบ
ใกล้หนึ่งร้อย
ออกหัวแฮ่โดนแดก แล้วก็ดาราศีของราศีธนูเนี่ยการเงินดีครับคล่องตัวมีโอกาสได้ผลกำไรฮะส่วนการลงทุนเนี่ยสดใสแน่นอนลูกน้องส่งเสริมให้ประสบความสำเร็จ
ครับ โอ้โหถ้าเกิดทีมฟุตบอลของเราทีมงานนะครับไม่ว่าจะเป็นสตาฟโค้ชหรือว่าจะเป็นนักฟุตบอลนะครับ
ใช่
ช่วยกัน support ให้ทีมของเราเนี่ยน่าจะคว้าแชมป์ได้ในปีนี้
ครับผม
ถูกต้องนะครับแล้วก็ลูกน้องส่งเสริมให้ประสบความสำเร็จแน่นอนก็ต้องเป็นเรื่องของนักเตะที่จะทำผลงานได้ดีอย่างแน่นอนนะครับ
ครับ
ส่วนเรื่องไม่ดีก็มีอยู่ข้อควรระวังนะฮะก็คือควรระวังเรื่องการติดต่อทำสัญญาควรใช้ความละเอียดระมัดระวังระวัง
ครับ
ระวัง
ควรจะระมัดระวังให้รอบคอบนะครับมากๆเพราะมีเกณฑ์โดนลวงจะทำให้เกิดความเสียหายกับทีมได้
ระวัง นั่นก็หมายความว่าสโมสรของเรานะครับควรจะต้องระมัดระวังเรื่องราวเกี่ยวกับการเซ็นสัญญาสักนิดนึง
ครับ ทำขั้นตอนดีๆนะฮะแล้วก็รอบคอบกันก่อนแล้วกันนะครับ
ครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยให้หมอกันครับให้ความมั่นใจกับคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยครับว่าปีนี้เกณฑ์ดวงของสโมสรเชียงรายยูไนเต็ดของเราจะเป็นอย่างไรครับ
เกณฑ์ดวงของสโมสรเชียงรายยูไนเต็ดปีนี้ ดีแน่นอน
โอ้ โห
ฟังแล้วทิ้ง
ดีแน่นอนนะครับอย่าลืมเอาใจช่วยนะฮะสโมสรเชียงรายยูไนเต็ดในปีนี้กับศึกโตโยต้านะครับไทยพรีเมียร์ลีก สองพันสิบสาม ด้วยนะครับ
ส่วนสัปดาห์หน้าครับในช่วงปากมองเกม จะมีอะไรมาฝากนะครับส่วนหมอการเขาจะมาเช็คดวงเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนะครับต้องติดตามนะครับกับรายการที่เราทีวี
วันนี้หมอกันลาไปก่อน วันนี้หมอกันลาไปก่อนเห็นเล่นแรปกันก็อยากจะเล่นบ้างเฮ้ยเย่
อ้าวพี่สวัสดีครับ
อืมอืม
โอ้แต่งตัวแนวตลอดเลยนะเราอะผมชอบสไตล์การแต่งตัวพี่มานานแล้ว
อืม อืม
แว่นสวยแล้วเราอะโอ้ยมาดูบอลนะป่ะพี่
อืม ฮะ
เหมือนกันเลยผมมาดูบอล
ฮะ
มีตั๋วยัง
ฮะ
อ่าแปดสิบไม่ละระดับพี่ไม่ร้อยยี่ดีกว่าเดี๋ยวผมซื้อให้
ฮะ ฮะฮะ
ไม่เป็นไรร้อยยี่สิบเองโอเคนะพี่เดี๋ยวผมมาแป๊บนึงแป๊บนึง
ฮะ
เฮ้ยได้มาแล้วตั๋วร้อยยี่สิบ
อืม
วี ไอ พี ติดขอบสนามเลย
พี่ดูบอลไม่ได้
เอ้าทำไมอะพี่
พี่บอด
หัวนมเหรอ
ข้างหนึ่ง ตาพี่บอดตาพี่บอดเนี่ยเนี่ย ตาพี่บอดดูไม่ได้พี่มาขายของ
ขายอะไรพี่
ขายล็อต
ลอตเตอรี่อ่ะ
มีอยู่ชุดนึงเอาไหมพรุ่งนี้รวยนะ
โอ้
เอามาช่วยพี่หน่อยแล้วกันคนเชียงรายนะ
เอางี้
ช่วย
แลกกันนะ
นะ ตั๋วไหมครับตั๋วพี่ร้อยยี่พี่พรุ่งนี้รวยพี่ตั๋วไหมครับตั๋ว
เห็นไหมคะว่า United Stadium เป็นอะไรได้มากกว่าที่คุณคิดจริงๆ และอย่าลืมนะคะส่งคอมเมนต์ของคุณค่ะว่า United Stadium เป็นอะไรได้มากกว่าที่คุณคิดมาที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ซี อาร์ ยู ที ดี ที วี ค่ะ เอาละค่ะเบรกนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าของขวัญอะไรที่เราจะนำมาเซอร์ไพรส์คนที่คุณรักกันได้บ้างและเริ่มต้นค่ะจากของขวัญสุดฮิตนั่นก็คือนี่เลยช็อกโกแลตรูปหัวใจ ส่วนถ้าใครมีฝีมืออยากจะทำเป็นช็อกโกแลต handmade ไอติมว่าก็เคเคนะคะ นอกจากนี้ค่ะเราก็ยังมีดอกกุหลาบช่อใหญ่ๆโอ้ย มีดอกเดียวอ่ะ และตอนนี้เจ๊สมรศรีเขามาเคาะประตูเรียกแล้วกับภาษาน่ารู้ในช่วงฮูกำอินเตอร์
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงฮูกำอินเตอร์ by Suzy และศัพท์น่ารักน่ารักน่ารู้ในวันนี้ที่เรานำมาฝากกันเช่นเคย ขอเสนอคำว่า sensitive plant accent ต้องชัดๆนะคะ อีกรอบค่ะ sensitive plant แบบนี้ค่ะ และภาษาไทยเรียกว่าไมยราบ หรือภาษาเมืองจะเรียกว่าหญ้าจียอบหญ้าจียอบ และหญ้าจียอบ ก็คือพืชชนิดหนึ่งเจ้า สามารถพบเห็นได้ทั่วไป ขึ้นอยู่ตามพื้นดินต้นต่ำๆเจ้าหญ้าชนิดนี้เราจะจิมาได้นะเจ้า จิแล้วก็จะยุบ จิแล้วก็จะยุบ ยกตัวอย่างเจ้า นี่คือหญ้าจียอบเจ้า ขึ้นมาแหมกำเจ้า เป็นอย่างอี้นั่นเองเจ้า และในตอนนี้เรามายกตัวอย่างประโยคกันนะเจ้า จะไปได้ยุบย่ายขี้ยอบของข้าเจ้าเนอะ ภาษาไทยเจ้า อย่านะ อย่าจับไมยราบของฉันนะ และภาษาอังกฤษ Don't touch my sensitive plant และนี่คือหนึ่งกรรมสำหรับช่วงนี้ พบกันใหม่ครั้งต่อไปกับศัพท์ภาษาอังกฤษน่ารู้กับซูซี่ฮูกำอินเตอร์สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่หมีครับ
สวัสดี
โอ้โห วันนี้เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะครับที่ได้ไปเจอพี่หมีครับ
ครับ
พี่หมีตัวเมียและตัวผู้เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฮะ
ตัวเมียดูเฮ้ย
อ๋อขอโทษพี่หมีครับ พี่หมีเคยมีปัญหาเรื่องราวเกี่ยวกับการใช้ผ้าขนหนู
ว่า
แล้วขนติดตัวไหมครับพี่หมี
โอ้ไม่เคยอ่ะ
หลักฐานทนโท่ขนาดนี้เนี่ยนะ
เออว่ะ เนี่ยคันไปหมดเลยขนขึ้นเต็มตัว
<laughs> ถ้าอย่างนั้นครับพี่หมีวันนี้ผมมีผลิตภัณฑ์ใหม่มาแนะนำให้พี่หมีได้ลองใช้ดูครับผม
เฮ้ยใครนะเฮ้ย
นี่ครับพี่หมี นี่คือผ้าขนหนูจากเชียงรายยูไนเต็ดผ้าเนื้อดีใช้แล้วไม่มีขนติด ผ้าขนหนูเนื้อดีจากสโมสรเชียงรายยูไนเต็ดผลิตจากเส้นใยนาโนโพลิเมอร์ให้สัมผัสนุ่ม สีสันสดใส มีลายกวางเต็มผืน ซักได้สบาย ใช้ดีไม่มีสีตก เหมาะกับทั้งสุภาพบุรุษและสุภาพสตรี หรือใครที่อยากจะซื้อไว้สะสมก็ได้ผ้าขนหนูผืนนี้ให้คุณเป็นเจ้าของได้ในราคาพิเศษ ย้ำพิเศษจริงๆ ย้ำพิเศษจริงๆ หาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ช็อปเด่นห้าและร้านขายของที่ระลึกของสโมสรทั่วประเทศ
แล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการในวันนี้แล้วนะคะ อย่างที่ดิมบอกไว้นะว่า เดือนนี้ก็เป็นเดือนแห่งความรัก ก็อยากจะให้ทุกคนรักษาความรักไว้ให้ดีๆนะคะ ไม่อย่างนั้นจะมานั่งเศร้าในวันวาเลนไทน์จะหาไว้ติมเตือนนะ และต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเรา สายการบินไทยแอร์เอเชีย เครื่องใหม่ใครๆก็บินได้ ลีโอ ทิพยประกันภัย กางเกงยีนโบวี่ ทอส ธนาคารอาคารสงเคราะห์ และศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาจังหวัดเชียงราย และคืนนี้ก่อนนอนอย่าลืมห่มผ้านะคะ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ บ๊ายบาย
Don't hate me 'cause I'm beautiful. I walk my talk the way I drip. It's not my fault, so please don't trip. Don't.